อะไร
ลูกุ
ลูกไม่รู้ You guys acted so well in The Heart Killers. Thank you so much ครับ Thank you so much.
โอ้ยแต่เคนเล่นดีนะฮาคิเลอร์
จริงเหรอพอ
ซีนไอซีนเนี่ยอย่าลืมป้องกันเคนโคตรหล่อ
อืม
อืม
How's your day, Ken and Tao? It's kind of great. I went to gym and I have some dinner with my family.
มาฮาคองเคนมาฮาคองเคน แปลว่าอะไร
Dating in Boys in Love. Not sure, you have to see it yourself.
เขาถามว่าอะไรนะ
แล้วถามว่าเป้ยกับต้าเดทกันใน Boys in Love หรือเปล่า
อ๋อ
เราบอกว่าต้องดูด้วยตัวเอง
ใช่ต้องรอดูใช่ใช่
How do you become partners? อืม
เคนรู้เปล่าจัมโม่จะคลอดแล้วนะออกมาเป็นตัวแล้วจะออกมาเป็นตัวจริงๆแล้ว
จริงเหรอเป็นไรอ่ะ
ใช่ฮะ
จะเมื่อจะคลอดออกมาเป็นตัว
ใช่จัมโม่จะออกมาขยับเล่นกับเราได้แล้ว
ฮะ
ก็จัมโม่ไม่มีมัดครับจัมโม่จะออกมาจริงๆแล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วในนั้นคือใครคือพอ พอคือจัมโม่ เฮ้ยอาซันอาซัน
ไม่ พอคือจัมมัม
อาซันมาแล้ว
What's up?
What's up? เป็นไงบ้าง
Hello. What's up, Steve?
เมื่อกี้เพิ่งบอกสตีฟเลยว่าจะเข้ามาเป็นสตีฟแล้ว
อืมแล้วทำไมเมื่อกี้ชวนไปตั้งสองรอบดีคลายหมดเลย
อ๋อ ไม่คือฉันไม่ได้ stream นานแล้ว แล้วเหมือนแบบอยากคุยอังกฤษกับแฟนแบบจริงๆก็
อ๋อ เข้าใจละ
ไม่เห็นชวนโชกุนมาเลยอะ
อืม
ชวนแล้วแต่ไม่รู้ทำอะไรอยู่
โชกุนไม่ว่างเหรอ
เออแต่เห็นดูอยู่นะแต่แค่ไม่รู้ว่า
อ๋อ
ว่าจะไม่อยู่บ้านหรือเปล่า
เอออาจจะแบบอยู่ห้องข้างนอก
ใช่อาจจะ
เป็นไงบ้างครับสองคนนี้
ดีครับดีครับคบกันนานแล้วก็คือความสัมพันธ์ไม่มี
นะ
ไม่มีปัญหาดิ
ปัญหาอะไร ใช่ก็คือรักกันดี
เดี๋ยวเขาคบกันนานละ
ใช่
ไอ้นี่เราพลาดอะไรไปเนี่ยทำไม
ไม่คุณเล่น
อ่า โอ้ แล้ววันนี้พวกคุณทำอะไรกันครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
วันนี้ พอถ่ายงานเข้าตึก
อยู่ห้องถ่ายงาน
อ่า
ใช่
โอ้ยมีคนพูดว่าเป็นสตีฟเยอะมากเลย
ไม่ใช่สตีฟแล้วก็ เพื่อนกันหมดทุกคนจะสตีฟยังไงล่ะ
อ่า
เนี่ยเราอยากแบบไลฟ์หกคนอะ
ใช่อยากแล้วหกคนอ่ะ
เออใช่ปะ
อยาก รอรู้กับมิกอะ
อืม
เมื่อกี้มิกเข้ามาดูนะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามิกก็บอกว่าไอ้มิกก็เป็นด้วยแต่ว่ามิกก็หายไปเลย
เดี๋ยวเราต้องนัดกันสักวัน
ใช่
ใช่
พรุ่งนี้เลยไหม
พรุ่งนี้ Aston ไปปะพรุ่งนี้ Aston มาปะ เจอกันเจอกัน
พร้อม
คิดถึงจังเลย baby
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเปล่า เอ๊ะ
หืม
ไปกี่โมง
ได้
เออ2 ทุ่ม
ไปถูก
ไป
ดู เดี๋ยวกินก่อนกินก่อน
กินก่อนแล้วกินหลังไง
น่าสนใจนะสิ่งนี้น่าสนใจมาก
เราวันนั้นได้ไปกินนี่ปะเซนเซน ไม่ได้กิน
มันดึกเกินไปอ่ะ
อืมไม่ได้ไปกิน
มันไม่มีแรงแล้ว
อ๋อแล้วตอนทำอะไรกันปะกินอะไรอ่ะ
นี่กลับบ้านหลังจากนั้นเลยเพราะ
อ๋อ
เหนื่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวถามคน
พรุ่งนี้น่าจะไม่หมดแรงนะเพราะว่ามันก็แค่รอบเดียวปะ
อืม
อ่า
จริงก็น่าจะโอเคแหละ แต่เดี๋ยวต้องหาร้าน
ใช่ใช่
อยากกินแนวไหนพอ
แนวตั้ง
โอเคได้
เราเคนอยากกินแนวไหน
แนวนอน
อ๋อ
สองคนนี้ ได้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 
แต่ว่าคิดยังไงกับ Boy Love ตอนที่แปด
อืมคิดยังไงกับ Boys in Love ตอนที่8
คิดยังไง Aston เลยอ่ะ Aston ตอนแปดนี้ช่วยคิมนี่ปะช่วยคิมหาเสียง
อือฮึเอ๊ะช่วยแบบ ให้คิมเป็นนักเรียนดีเด่นให้ได้
อ๋อ เป็นไงมันรู้สึกยังไงรู้สึกว่าคิมจะได้ปะหรือว่าช่วยไปงั้นไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสุดท้ายคิมไม่ได้
อืม
คิมไม่ได้นะจำไม่ได้ว่าเชนได้เชนเป็นคนได้
ใช่ชินเลย
จำได้ว่าม่อนบอกว่าคิมจะเป็นนักเรียนดีเด่นในใจม่อนเสมอแล้วก็โอเค
อ๋อ
แล้วสองคนนี้อ่ะชอบซีนไหน ไหม EP นี้
บอกไปแล้วชอบซีนที่นั่งคุยกัน
ใช่ซีนบนสนามหญ้า
แต่ซีนนั้นก็ mood ดีนะไอ้ที่เราแบบลากออกมาจาก บ้านบ้านปาร์ตี้อะ
อ่า
มูดดี mood ดีมาก
เออสองคนนี้เมาเลยนี่เห็นแบบหน้าแดงแบบ
ใช่ใช่เอ๊ะเขินกันเฉยๆมองหน้ากันแล้วเขินหน้าแดง
ken กลายเป็นโทมัสฟอร์ของจริง
อืม แดงตัวทั้งตัวเลย
เขาบอกว่าโทมัสฟ็อกกับอะไรนะจัมโม่จะทะเลาะกันไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่
หมายถึงที่เป็นมาสคอตอะ
ไม่นะอาจจะไม่หรือเปล่าอยากมัดคอตจะมั่วยังไม่ออกมาเลย
ไม่ใช่หมายถึงแบบ ที่เขาบอกว่าอย่าไปยุ่งเคยเห็นใน TikTok อะแต่ว่าไม่ชัวร์
แต่พี่บุ๊กกับพี่จูอะทะเลาะชอบตีกัน
เออเออใช่ใช่ใช่ก็เลยบอกว่าอย่าไปยุ่งกับอะไรนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
อย่าง
ตอนนั้นมีพี่แฟนคลับบอกว่าดองกันได้ไหมโทรมาพบกับจัมโมแบบเหมือนจับแบบคู่กันได้ไหมดองกันได้ไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อ
พี่บุ๊กบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เอ้ย โดนบังคับเป็นเพื่อน
อืม จบเลยจัมโม
เพิ่งรู้ว่าจาโม่ยังไม่มีมาสคอตเลย
ใช่แต่ว่าจัมมัมมาแล้วนะเราจัมมัม
อ่ะ
นี่ไงจำมั่ม
จัมมัมจัมมัม
อ่า <laughs> ยอด
<laughs> แต่ live action จุบกันเฉย
ไม่เหมือนกันไงมาสคอตกับ live action ก็คนละแบบกัน
เออใช่ใช่
อ่าอ่า
เออซึ่งวันนี้ทำอะไร
วันนี้เหรอ วันนี้เราไปที่มอไปเล่นบาส
โอ
อืม้
แล้วกลับมา นั่งเล่น TikTok อ่ะ
อืม
ไม่มีอะไรทำเลย
วันไหนไปฟิตเนสกันไหม
น่าสนใจไหม
ไปบิว
ไปที่ไหน
ไม่รู้อะสักที่
ที่ที่อยู่ไปกับเคนเนี่ย
ได้แล้วพอสามารถซื้อเป็นวันได้ปะ
ได้
มันซื้อเป็นวันได้ใช่ไหม
ก็จะแพงกว่า
เออ
เท่าไหร่อ่ะ แต่แต่ก็ถ้าไปกันหมดก็คุ้มนะ
ไม่ชัวร์
ได้นะไม่ติด
อืมอืม
แต่อยากไปปีนผาอีก
เออสนุกใช่ไหม
นี่ติดใจสนใจ
เคนต้องไปปีนผาสนุกมาก
เอออยากลองไปอยู่
คือมันไม่ได้ใช้แค่แรงนะมันใช้สมองด้วย
โอ้ยากเลยอ่ะมีแค่แรงอ่ะสมองไม่มี
สมองไม่ค่อยมี
โอ้โหสมองไม่ค่อยมี สองคนที่อยู่จุฬาพูดงี้ได้ไง
ไม่
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นมันใช้สมองคนละแบบเลย
อืม
ไม่เพราะเหมือนตอนปีนอ่ะมันคิดอะไรไม่ออกคือตอนยืนดูอยู่ใช่ไหมแบบตอนวางแผนอยู่ข้างนอกคือแบบอ๋อโอเคต้องเอาเท้าวางไว้ตรงนี้มือแต่พอปีนอ่ะคือ คิดไม่ทัน
อ่ะมันต้องแบบจัดร่างกายให้ถูกอ่ะมันต้องแบบเข้าใจร่างกายแบบนั้น
เออ ได้
ใช่
หรือเราไปพรุ่งนี้เลย ไม่น่าดี
ไม่ไหวปะ
ไม่น่าจะลาไม่
น่าจะหมดแรง
นี้มันเรียนเต้นนี่
เออไม่ควรไม่ควร
เราว่างวันเสาร์กันปะ
อยาก เสาร์ ไม่น่ามีอะไรนะ
ใช่ปะไปวันเสาร์ไหมล่ะ คิดว่างไหม
คิดว่าได้
ได้ได้เดี๋ยวชวนโชกุนไปเลยแล้วก็ มิกลุก
เออ มิกลุกได้ไงลุกมิก โดนแล้ว Aston โดนแล้ว
เออลืม เดี๋ยวโดนพี่ลุกขอโทษนะเดี๋ยวพี่ลุกยังดูอยู่ไหม
I love พี่ลุก I love พี่ลุก
เอ้ยพี่ ลุกยังดูอยู่ด้วยเอ้ยพี่ลุกมีครับลุกมีครับ
ลุกมิกครับลุกมิกไม่ใช่มิกลุกไม่ใช่มิกลุกมิกลุกมิกลุก มิกลุกมิกลุก แอตตันโชกุนแอตตันโชกุน
มีคนถามว่า where should อ่ะแต่อันนี้น่าสนใจอันนี้ไอเดียน่าสนใจ
อ๋อ แต่ Aston โชกุนมีความเป็นไปได้ระดับหนึ่ง
จริง
เป็นไปได้ถ้าเราสูงแบบ185
อ่า แล้วก็ยืนบนเก้าอี้เอาสิ
เออ ไอเดียดี
อืมอืม
ไม่แต่ว่าพอเรานั่งกันสองคนนะรู้สึกเหมือน Aston โชกุนมากเลยเพราะเรา
อ๋อ
พอนั่งอ่ะเราตัวใหญ่กว่าแบบเยอะอ่ะ
อ๋อเพราะช่วงตัวยาวกว่าใช่ไหม
เออ
อืม
เป็นไปได้เป็นไปได้เอาซีรีส์
ก็โอบเลย
นั่งทั้งซีรีส์อ่ะน่าจะดี
เออน่าสนใจ
อืมแต่พอแค่นี้ไม่ได้นะ
พอเคนก็ได้นะมี
เออ
community เขียนว่าพอเคนด้วยนะ
พอดี
อืม community พอเคน
ไม่ได้ ไม่ต้องเขียนพอไม่ support พอเคน
เฮ้ยฮ่า ฮ่า โทษโทษโทษเมื่อกี้ มันเคี้ยวกุดเข้าล่างเข้าสิง
อ่า
ใช่ How to Train Your Dragon เลย
หนังนี้น่าสนใจ
อยากดูนะไปดูกันไหม
โอเค
SF Friends Screening
มีไหมอะ
เออมีไหมอะอยากไปดูอ่ะ
SF ครับพวกเราอยากไป Friend Screening นะครับ
ใช่ครับสนุกมากเลยอ่ะเล่น
เล่นเกม
ใช่เคนจริงจังที่สุดแล้วอะไอตอนเล่นอ่ะ
ไม่ได้ยิ่งจังเขาเรียกแบบ เราต้องทำให้ดีที่สุดดิเราแข่งแล้วอะ
เออ เคนแบบใส่สุดอะใส่สุดแรงจริงๆอะ เกือบตกเวทีอะเกือบคานตกเวทีอะทุกคนห้ามไม่ทันอะ
เออ นึกว่าเคนจะตกเวทีอะ
หึ
นึกว่าเคนจะตกเวที
ใช่ดึงแทบไม่ทัน
งั้น
อุ๊ยแบตผมเหลือ6แล้วอะ รอเหลือ2แล้วกันค่อยไป
เออเอาจนกว่าจะดับอ่ะ
ดับเลยเหรอ
เออ
อืม ปกติพอหยุดไลฟ์เพราะว่าโทรศัพท์ดับตลอด
อ๋อเหรอ
จริงเหรอวันนี้พอไม่ดูแบตเลยเหรอ
ฮะ
พอไม่ดูแบตเลยเหรอก็แบบ
พอลืมดูแบตตลอดอ่ะแบบแล้วมันไม่แจ้งเตือนด้วยอะแล้วมันดับดับตลอดเลย
ก็ดับ อืม เฮ้ยมีคนถามบอกว่าถ้าซีรีส์เรื่องต่อไปเล่นคู่กันอยากเล่นบทไหน
อยากลองเล่นเป็นนักเลงอ่ะเคน
เอออยากเป็นนักเลง
ฮะ
อยากแบบ
เออเป็น
โหดๆเท่ๆอ่ะ
แบบเป็น feel คู่หูอะไรอย่างงี้ไหม ไม่ก็แบบ
เออ
feel แบบอ่ะอาจจะไม่ชอบกัน ต่อสู้กันอะไรอย่างงี้ เอ้ยแต่มันก็จะคล้ายเฟโนมินีถ้าไม่ชอบกัน
คุณคุ้น อะไรนะ
มันเอ้ยมันจะคล้ายๆเนี่ยไอ้ ที่สกายนานี้
เออเออใช่ปะใช่ปะ
เออใช่ใช่
ตอนนี้ นึกภาพพอเป็นนักเรียนไม่นักเลงไม่ได้
จริง
พอเป็นได้นะ
หรอขอแบบ
เฮ้ยยิ้มทำไม
ไซโก้หน่อยดิ
เห็นฟันขาวๆระวังร่วงหมดปากนะอย่างนี้ คนละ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 
อุ้ยน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย
คนละคนละ
เอ้ยขาสั้นแล้ว
ทำไมขาสั่น
เอก with two step
อืม
มัน สั่นอ่ะ เขาบอก Aston in his third wheel era ไม่มีคนบอกให้เคนพอลจูบกันด้วย
อ่ะ จีอะไรนะ
มีคนบอกให้เคนพอลจูบกันด้วย
มามามา เคนเคนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ฝั่งนี้ต้อง
พอพี่ฟัง
เออ เราผิดคนละ
เอ้ยพอ
ฮะ
อะไรอ่ะไม่ใช่ปิดฟัง
ก็ในเรื่องในของพอมันเป็นด้านนี้
เอาเหรอ
อ๋อ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
มาเอาแก้มมาใกล้ๆเอาแก้มมาใกล้ๆอีกด้านอีกด้านอีกด้านผิดด้านผิดด้าน
เอาใช่เหรอไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอ
อืมอืม อ่ะอ่ะแอตตันด้วยแอตตัน
แต่ของเราพออยู่ตรงนี้
เอาเหรอเออไม่เหมือนกันสักที่เลย
อ่ะอ่ะพอเอาแก้มไป
นี่คือไม่ใช่สตีฟละอันนี้คือเขา
มาเคนเคน เห็น
นะ
เร็ว
หึ
เร็ว รออยู่
ตรงไหน
ไงพอรออยู่เนี่ยเห็นไหมพออยู่ชิดริมเคนนะ
นี่เหรอ
เคนพออยู่ตรงไหนพอถูกที่ป่ะ
ถูกต้อง เบอร์ อืม มีความสุขมีความสุข
อืม
อืม
เจอค่ะชักครับตุนดับฟังพี่อยากได้อะไรมาบอกนี่ซัปปี้เซี่ยงไฮ้หรือไปปารีสซิดนีย์บาหลีอาติเงินเงินเงินเนื้อเพลินเพลินจะเกินก็ไม่ได้เพียบพร้อมเพลงลองดิแบบนี้
นี่พ่อบนอะไรอ่ะ
ลองเพลง
อ๋อเหรอ
ไม่รู้จักเหรอเพลงนี้ดังมากนะตอนเนี้ย
ก็ไม่รู้
ชื่อ
ชื่อทัก ของไลเจน
First Sight
ทำไม่ได้ผมพูดไม่ได้
เราชวนพีมเข้ามาไหมมาเต้น First Sight เอ้ยไม่ใช่
ไอทูฟิน
First Sight มาเต้น See Through
เออได้ได้ได้
อีกเตอร์มาฮะ
เฮ้ย
มามาฮอ มาไหมอ่ะ
เฮ้ย
ฮัลโหลพิมพ์
ลิซ่า
ฮัลโหล
นี่นี่เลย
ทำอะไรอยู่อ๋อ T-pop Stage เหรอหรือเปล่า
เฮ้ย
จริงๆแล้วจะลงไลฟ์แล้วเนี่ย แต่ว่า
อ้าว สอนเต้นซีทรูก่อน
เออก่อนลงไลฟ์มาสอนพวกเราเต้นซีตูหน่อยได้ไหม
ได้ก่อนที่จะสอนอีกมั้งทั้งสามคน
ใช่ อะไรนะ
บอกว่าทุกคนก็จะเต้นได้ก่อน
เอาแบบต้นฉบับมีเปลี่ยน blocking ด้วยสามคน
โอ้ย
มีฮะเปลี่ยน blocking ได้เหรอ
ใช่
ไหม
ไม่มี blocking คือไม่เป็นเลย
เขียน ไม่ใช่เขียนพิมพ์สามารถเอาปากใกล้ๆไมค์กว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้ยินหรอ
ใช่ผม
อันนี้
ใช่
เอ๊ะอันนี้
ได้ยินปะ
เสียงมันเบา
ไอ้ได้ยินแล้วเหมือนแบบไมค์มันถูกปิดอยู่ปะถ้าวาง
งั้นรอแป๊บหนึ่ง
โอเค มามาค่ะ
See through my heart มา
นี่อะเชื่อไหมว่า
อายายา
อันนี้ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน มามา heart
ทำอะไรกันอยู่เห็นไลฟ์ตลอดเลย
ใช่
ว่าไลฟ์บ่อย
ใช่ชอบไลฟ์ชอบไลฟ์สนุกคุย
ดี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 
feel วิดีโอคอล
สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับช่องของทุกคน
นะสวัสดีครับสวัสดีครับช่องฟิล์ม
ครับทุกคนในช่องพีมเฟลิสพีมเฟ
เพลิส
เก่งมากเก่งมากทุก
ลิส
เพลิสทำท่าไง
คน เอลิสเหรออันนี้
ใช่
แล้วก็ปัดเป็นตัว L
เฟลลี่
ไปครับผมพอเฟลิส ผมพอเฟลิส
น่ารัก ต้องพอลเห็นพี่ไหม พี่ไปคอมเมนต์ในทวิตเอ้ย
ในแอปดำพอเหรอ
ติดตาม ของน้องพอล
จริงว่าอันไหนอะโพสไหนอะไม่เห็นอะ
ไปดูเลย
ฮะ
ไปดูเลย
ได้เดี๋ยวขอไปดู
นี่ พี่ aston เต้นเก่งมากเลยอะ
เพลงมันติดหูมากเลยนะเอาจริง
ใช่
ค่ะ
เราพิมพ์รู้สึกยังไงกับซิงเกิลแรกของเฟลิสครับ
อันนี้คือสัมภาษณ์เหรอ
สัมภาษณ์เหรออันนี้สัมภาษณ์
มาสัมภาษณ์
รู้สึกดีใจมากเพราะว่า MV นี้ตั้งใจมากแล้วก็พอมันได้ออกไปแล้วก็รู้สึกว่า กระแสตอบรับเกินคาด
อืม
กระแสดีมาก
ใช
แบบดี่จริงๆเลย
ไม่เหมือนคุณหรอกฮอปฮอปฮอป
เฮ้ย
มันตินแทบเปิดฮอปฮอป
เพลงนี้ก็ดีนะเพลงนี้ก็ดี
ติดหูเหมือนกันนะหลังจากวันนั้นที่เต้นอะ
อืม
วันนี้อะซีรีส์ถึง EP เท่าไหร่ละพูด
EP 8แล้ว
เดี๋ยวจะไปตามดูแล้วเนี่ย
นะ EP ที่แล้ว ken,Paul จูบกันด้วยนะ
นั่นแหละ อันนี้แหละ ประเด็นนี้แหละใน X เอ้ย ในแอปสีดำที่พี่ไปพิมพ์
พี่เหมือนพอเลยพอชอบพูดชื่อแอปเหมือนกัน
เขาไม่ได้พูดแค่ชื่อแอปอะเขาพูดอายุด้วย
พอพูดทุกอย่างเลยอะอันที่เราโดนแบนตลอดชีพเลย
เอ้ยแต่ซีนนั้นดีจริงซีนนั้นดี
อืม
อืม
มันหอมหอมหอมเลยอะ
ฟินนะฟิน
พี่เคนเงียบมากเลยอะ หลับปะเนี่ย
ken เขิน pream
เหมือนคุณเฟลิส
ไม่ได้เกิด มืออยู่ มันใกล้
มันเปิดตาดูไม่ขึ้นแล้วอะดูเปิดตาไม่ขึ้นนะ
ง่วงเหรอ ดูจะง่วง
มันใกล้ไปแล้วอะ
ไม่อย่าเพิ่งไปเคน
อ่ะพี่เคนจิจะไปกี่โมงเหรอเดี๋ยวจะไป
อืม
แบตเหลือ3ตอนเนี้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวไปเลยเหมือนกัน
ถ้าเกิดเหลือ 0ก็เดี๋ยว
เหมือน
ได้
เชื่อไหมว่าเมื่อกี้จะลงแล้วเราเห็นพอชวนมาก็เลยมา
กันเลย
อืม
อ๋อ
ค่ะฝาก playlist นะคะ
ใช่ครับทุกคนฝากวงเฟลิสด้วย
ไม
ขอบคุณมาก
คน่ที่ดี Everyone don't forget to check out Feliz the new girl group
อืม
แล้วคือทุกคนคือออร่าจับมากจริง
อืมหยุดโอ้โห
จริงจริงจริง
เปลี่ยนโอ้โหฉีดกันใหญ่
โอ้โห
ๆอุ้ยพอไปดูนี่มาด้วยอะไรนะที่ไปล่องแก่ง
อ๋อเป็นไง
ตลกตลกมากตลกมาก
จริงเราควรจะไปเล่นน่ะสนุกมากอะ
อืม
กับไอ้นี่สนุก ATV
อ๋อ
ไปเล่นไหม
ด้วย
สนุกมาก
อันนั้นคือ EP 2ป่ะยังไม่ดูเลยดู EP 1ก่อน
ใช่ใช่ใช่
บอยซิเลจะมีอย่างนั้นบ้างไหมเนี่ย
เรามีไง
เออลองพูดก่อนลองพูดเผื่อได้ไป
เดี๋ยว
อาจจะต้องมี
เนี่ยต้องมี
สนุกจริงๆ ATV มีข้อมีข้อเอ้ยพูดได้ปะไม่ได้ไม่เป็นไร
หืมอะไรอะ
ไม่มีอะไรจบแล้วเรื่อง
อ๋อ
เดี๋ยววันหลังจะเข้ามาส่งของขวัญให้นะ
ฮะ
ผมครับ
เอาเป็นเงินสดแทนได้ไหมครับ
อ้าวของขวัญก็เป็นเงินนะพอ
อ๋อโอเค ได้ได้ได้เลยผมไม่ติด
เมื่อกี้ TikTok บอกว่าผมเงียบเกินอ่ะแล้วก็แบบ
จริงปะ
มันเรื่องราวมันบอกว่าแบบจะลาจะผิดภายใน5
มันสามารถบอกแบบนั้นได้เลยเหรอ
นาทีอ่ะ
อ๋อ
พูดอะไรเลย
เคนพูดหน่อย เขาชอบให้เคนพูดภาษาอังกฤษกันนี่
โอเค งั้นเราเงียบงั้นเราเงียบ
ไม่ ง่วงอ่ะ ตอนนี้ง่วง
โหคุณ4 ทุ่มครึ่งคุณนอนอะไร
เออเด็กอนามัย
เด็กอนามัยอ่ะ
อืม
นอน4 ทุ่มตื่นบ่าย 3อะ
นอนอิ่มไปปะ
โอ้ตอนนั้น 2 ทุ่มยังเพิ่งตื่นเลยเคน
อะไรนะ
ตอนนั้น2 ทุ่มยังเพิ่งตื่นเลย
ฮะ
ฮะ
มีด้วยเหรอ
ปะมีปะ
มันงีบมันงีบ
อยากเล่นที่มันเป็นแบบสู้กันอะคืออะไรอะ
สู้กันเหรอ
อ๋อ
เคยเล่นปะ
นี่ปะแมชไอ้คืออะไรอะแมชทีมแมช ซัพพอร์ต
เจ๋งอะ
นี่คืออะไรอะ เอ้ยพอฝึกกดเลยไม่รู้ว่าหน้ามันอะไรเป็นอะไรไม่รู้อะมันแบบ
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่ตอนนี้หน้าของพอ
พอเล่นเป็นที่มันเป็นปลาอยากเล่นบ้าง
อืม
อ๋อแล้ว
สีทูไมฮะ
เออยังไงอ่ะ
เฮ้ย มีคนร้องออกมาแล้วครับ
ผมร้องเองนะครับ
โอ้ยพูดคุณพูดคุณควรพูดที่สุดตอนนี้
ฮะ
เขียนห้ามหยุดร้องเขียนร้องไปเรื่อยเลย
<laughs> ร้องเป็นท่อนเดียวอ่ะ
เอ้ย
งั้นพอช่วยร้องหน่อยได้ปะ
ขอเริ่มให้หน่อยดิทีมเริ่มให้หน่อย
เดี๋ยวพิมพ์ให้หน่อย
Hesitation bang you can see through
ความในใจนั้นล้นเธอเธอแดงฟูอันนั้นแทบจะรู้โอ้
เอ้ยเป๊ะ
แทบหมดแต่มีแค่เธอเท่านั้น
เฮ้ย เฮ้ยพอ
บางอยู่ can see through
เก่งมาก
เก่ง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 
เป็นแฟนคลับตัวจริง
แคดดี้ยังรับสมัครไหมอะเผื่อ
ทุกคนบอกว่า พี่เคนร้องบ่อยมากเมื่อวานที่ร้องกับเขาก็ร้อง
ซีทูเหรอ
ใช่ ใช่คนในช่องเอ้ยเนี่ยอยากเล่นบ้างอ่ะ
เนี่ยเล่นเล่น
ต้อง search ว่าอะไรหรอ
มันอยู่ใน trending อ่ะใน
อ๋อแป๊บนึง
เออ
อุ้ยมันทำไงอะ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
เอ๊ะ ทำ อ๋อ
เอาเปปากันหมดแล้วเนี่ย
เห็น
เอ
เห็นเป็น
แป๊บหนึ่ง
๊ะ
เลย
โลเทคผมหาไม่เป็น อ๋อโอเคเจอแล้ว
โอ้
เย้ จับมือจับมือ ไอ้พอจับมือใครอยู่อ่ะ
ดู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 
แอสตันเหรอ
ใครอยู่ด้านขวาพอ
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยเรา
อันนี้กลายเป็นปกติของทีมเราละ
ตีลังกา
น่ารักดี
เดี๋ยวกลายเป็นแบบ ฟิลเตอร์ประจ
อืม
เอ้ยมันกลับหัวได้ด้วยเหรอ
ของเคสดูเหมือนมันหลับอยู่อะ
อืม
ำจะหลับจริงเนี่ยตอนนี้
อ่ะมามามาจุบจุบอืมอ่ะ
อยู่ดี
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้พอจุบใครเนี่ย แต่ว่าในภาพพอมันเป็นเคนอ่ะ อันนี้อาการอันนี้อาการใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นแมวเหรอ
นี่
อ๋อแต่มันไม่มีหน้าอ่ะ
ลีสเป็นแมวนะคะ
อ่า
เฮ้ย อะไรอีกอ่ะ
แต่จะเป็น
อันนี้ไม่น่าใช่
I like to say หามา ได้ไหม
อุ้ยโคตรหล่อ
ความในใจมันล้นเธอ
แมว เออแมว
ขอบคุณและ Aston ที่ชมกัน
ไม่พอ
ว่า
มันไม่ใส่ฟิลเตอร์
เยี่ยมมาก
รอเล่น เป็นมุก
เคนใส่ฟิลเตอร์ลิงทำไมอ่ะ
<laughs> ได้ ได้
แน่
ถือว่าแบบหายกัน
เจ้า โอเคเราหายกันแล้วนะ
ถือว่าหายกัน โอเค
เดี๋ยวเลย เออ
Aston หล่อจัง
ฮะขอบคุณนะ พอก็หล่อเหมือนกัน
ถูกต้อง
เด็กผู้หญิงก็ชมกัน
อืม ทีมก็หล่อนะ
โอ้ขอบคุณมาก
เคนก็หล่อเหมือนกันไม่ต้องน้อยใจ
เออพี่อย่าน้อยใจพีมก็หล่อเหมือนกันอะไรนะ
รอฟังจากปากพออยู่เนี่ย
อุ้ย
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
ฮะ
เคนพูดอะไรนะ
เปล่าเปล่าก็เห็นพอชมทุกคนแล้วไง ไม่มีเลย
ฮะอ๋อเคนก็หล่อเหมือนกัน
อ๋อ เหมือนลืมไปคนหนึ่ง
โทษโทษโทษเคนก็ปกติชมอยู่แล้ว
นี่
ชมเป็นปกติอยู่แล้วก็แบบอันนี้ไม่ค่อยชมเพื่อนเนี่ยเราก็ชมบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เออ แกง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 
อุ้ยดอกไม้ด้วย
หัวจนแทบทะลุอกหัวใจจนแทบหมด
อืม
คุณบัตรเหลือหนึ่งอ่ะอาจจะต้องออกก่อนไม่งั้นจะดับ
โอเค
งั้นไปก่อน
ของเขาก็หมดแล้วเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยว
อาจจะต้องไปแล้วนะครับทุกคน
บ๊ายบาย
เหมือนกันนะครับ Alright guys,
บ๊ายบาย ไลฟ์
ไว้มาไลฟ์
you guys, bye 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 กันนะครับ
กันอีก
ได้เลยได้เลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน Good night นะครับผม Good night sleep tight love you จุ๊บจุ๊บ